มีข่าวว่าเราจะได้เห็นองค์กร Serpent Society ปรากฏขึ้นในอนาคตของ MCU นะครับ และเหมือนจะปูทางให้ปรากฏอยู่ในหนัง Captain America New World Order ซึ่งถ้าใครยังจำได้ช่วงก่อนหน้านั้นนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมกัปตันอเมริกา Civil War เนี่ย แผนของหนังเรื่องกัปตันอเมริกาภาคที่ 3 เนี่ย เดิมชื่อว่ากัปตันอเมริกา Serpent Society ซึ่งใน comic เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับ Mad Bomb ซึ่งก็เป็นระเบิดสะกดจิตที่ทำให้ผู้คนนั้นต่อสู้กันเองครับ แน่นอนว่าแผนการของ Serpent Society นั้นถูกตั้งเอาไว้เป็นแผนแรก เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยนักแสดงอย่างโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ยังไม่ได้รับการ confirm ว่าจะมาร่วมเล่นในกัปตันอเมริกาภาคที่ 3 นะครับ ซึ่งใน comic เนี่ยองค์กรนี้เขาก็จะสวมชุดและก็ costume ที่มีพื้นฐานมาจากงู พวกเขาเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการถูกจ้างในการปฏิบัติหน้าที่ที่มีความเสี่ยงครับ ก็ต่างจากฮีโร่ครับที่เมื่อทำหน้าที่จบแล้วก็ได้รับการยกย่องด้วยสวัสดิการของรัฐมากมาย ซึ่งผู้ร่วมก่อตั้งองค์กรนี้ก็คือตัวละครไซวินเดอร์นะครับ